สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PW Channel อีกครั้งครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอยู่กันในเกม ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ เกม Draconia Saga นะครับผม เกม Draconia Saga นั้นเป็นเกมMMORPG นะครับผม โดยที่เราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆ ภายในเกมครับ เพื่อไปประจนภัยเก็บเลเวลลงดัน และก็ ร่วมผจญภัยกับเพื่อนๆนะครับ โดยการ Draconia Saga จะเปิดให้ closed beta ในวันที่ 16 นี้นะครับผม โดยทางเกมตอนนี้จะมีเซิร์ฟเกาหลีให้เล่นนะครับ สามารถเข้ามาเล่นกันได้โหลด APK นะครับ ส่วนวิธีเล่นเดี๋ยวผมจะลงในคลิปถัดๆไปให้นะครับ ส่วนลิงก์ผมจะทิ้งไว้ด้านใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ เวลาเล่นเกมมือถือมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกที่จะเปิดจอทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับผมไปเจอแอปหนึ่งมาดีมากเลย แอปนี้ไปว่าแอปชื่อว่า UGPHONE นะครับผม เป็นแอปที่เอาไว้ใช้เช่า cloud ระบบ cloud เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่งบน cloud ครับผมทำให้เพื่อนฟาร์มชิวๆออกมาดู YouTube ทำอะไรได้หมดเลยครับผม เหมือนเราเปิดคอมมาที่บ้านโดยที่แบบฝากเขาเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแอป UGPHONE สามารถช่วยเล่นได้นะครับผมโดยเสียแค่วันละ 8 บาท สามารถโหลดผ่านคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมสามารถได้รับเพชรเพิ่มอีก 488 เพชรเลยนะครับ เอาไปใช้ลดราคาในแอปนี้ได้ 35 บาทเลย เพียงแค่ใส่โค้ด pwfch นะครับผม เอาล่ะครับ พูดกันในถึง Draconia Saga นะครับ Draconia Saga ภาพอาจคุ้นตาสำหรับบางท่าน นั่นก็คือ Dragon Slayer Online นั่นเองนะครับ เกม Dragon Slayer Online นั้นเคยเปิดให้บริการในปีประมาณปี 2011 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปี 2011 เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ เกมนี้เคยเป็นเกมเวอร์ชัน PC มาก่อนนะฮะ ได้มาลง mobile ในหลังโอ้โหนานอยู่นะ โดยอาชีพหลักๆเลยนะครับ ที่เขาจะมีให้เราเล่นในตอน CBT ใช่ไหมครับ จะมีนักเวทครับผม โดยนักเวทจะมีคลาส แยกต่างๆไปคือ Archmage กับ Sorcerer นั่นเองนะฮะ โดยแต่ละสายอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพื่อนๆอาจจะต้องไปลองเล่นกันในเกมนะครับ โดยเวอร์ชัน PC ที่คนเล่น Dragon Slayer มาก่อนอะอาชีพจะไม่เหมือนกันแน่นอนนั่นเองนะครับ จะมีอาชีพแตกต่างเยอะแยะมากมาย โดยใช้แค่รูปร่าง monster ที่เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะ ถัดไปเป็นนักธนูครับผม เกมนี้นักธนูจะมีนักธนูคือ sniper และ sharpshooter นะครับ เป็นอาชีพแยกนะฮะ ถัดไปครับ เป็น Lancer นั่นเองนะครับ จะเปลี่ยนเป็น Cavalier หรือจะเปลี่ยนเป็น Knight ก็ได้นะครับ จะมีอีก 2 สายแยกไปนะ ตอนแรกเราจะเป็นดาบหอกอย่างนี้นะครับ ถัดไปครับจะเป็นอาชีพ Dancer เป็นอาชีพ support ครับ เป็นรูปปีก fairy อย่างนี้นะฮะ จะเปลี่ยนเป็น Bard หรือ Wayfarer ได้นะครับผม Wayfarer นั่นเองนะครับเป็นอาชีพ support สามารถ heal เพื่อนๆในทีมได้นั่นเองนะฮะ ส่วนอาชีพที่ยังไม่เข้ามาอีก 3 อาชีพนะครับ เป็นอาชีพที่มีในเฉพาะเซิร์ฟเกาหลีเท่านั้นนะครับ ก็คือซามูไรครับผม นะฮะ โดยอาชีพแยกผมยังไม่มั่นใจว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ จะมีเป็นซามูกับอีก อย่างหนึ่งน่าจะเป็น halberd ถ้าให้ผมเดานะ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับผม ถัดไปครับจะเป็นอาชีพ Gunner ครับผม เป็นอาชีพปืนนะฮะ ซึ่งเวอร์ชัน PC ก็ไม่มีอาชีพนี้เช่นกัน มีเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ถัดไปครับจะเป็น Dragon Soul ครับผม อาชีพถัดไป เป็นนักสู้นะครับผม ใช้วิญญาณมังกรในการโจมตีนะฮะ เป็นอาชีพใหม่ที่ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน PC หรือเวอร์ชันโทรศัพท์นะครับ อาจจะพาไปดู gameplay ในเกม เบื้องต้นละกันว่าเป็นไหน ผมพาไปดูก่อนนะครับเราจะมีให้แต่งตัวละครแบบน่ารักกูบ้องแบ้วได้เลยนะ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ ส่วนทรงผมก็มีให้เลือกหลากหลายทรงผมมากนะ เกมนี้ถ้าอิงจากเวอร์ชัน PC สมัยก่อนใช่ไหม มันออกจะเป็นแนวเกมแต่งตัวซะมากกว่านะเพื่อนๆ มันไม่ค่อยได้ลงดันแบบโหดอะไรขนาดนั้นอะเกมนี้ dungeon ยากจริงแต่ผมบอกเลยเกมนี้ขาย costume เป็นหลักเลย ใครที่ชอบเล่นเกมแนวน่ารักน่ารัก costume เกมนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ มันจะแต่งตัวละครได้น่ารักมากๆสำหรับเกมนี้นะฮะ ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันแต่งไปก่อนปุ๊บ แต่งสีผมได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ดวงตาครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตั้งชื่อตัวละคร PWF โอเคครับ เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมก็จะเป็นประมาณนี้ ภาพอาจจะไม่สวยมากนะครับ โอ้ซามูไร ฟัน
저 녀석
ไม่ค่อยเหมือนเวอร์ชัน PC ที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับ
못 도망 치게 막 아야 해. 어 서 쫓 아가!
ก็จะเป็นเกมแนวแบบกดคลิกคลิกคลิกเดินเดินภาพไม่ได้สวยมากมายครับผม ก็ตามแนวนะ เกม
성에
โทรศัพท์ที่มันควรจะออกมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะครับ แต่เขาเพิ่งทำเสร็จเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เป่าแต้โอ้ มังกรออกมาโอ้แต่ cutscene น่ารักนะครับ cutscene เกมนี้น่ารักมาก ผมบอกเลย บินครับ บินโฉบ ปึ๊บ มาแล้ว ไป ลุย เกมนี้จะเน้นล่ามังกรเป็นหลักกับล่าบอสนะฮะ โอเค ผมตั้งค่าปุ่มไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราลุยกัน ฟันก่อนครับ ฟัน ปั๊บ ปั๊บ ปาด ฟัน combo skill เยอะแฮะ
지원군이 온다. 좀만 더 버텨.
จะเป็นหลอดเลือด จะมี dash ด้วย dash หลบ ปึ๊บ ฟัน โอ้ ภาพก็ถือว่าไม่แย่นะเพื่อนๆ ก็อยู่ดีระดับหนึ่งสำหรับเกม PC เกมเวอร์ชันมือถือ เกมนี้จะมีเวอร์ชัน PC ด้วยแต่ผมไม่สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าต้องมุด VPN ไปเล่นนั่นเอง ถ้าเป็นเวอร์ชันมือถือไม่จำเป็นต้องมุด VPN สามารถเล่นได้เลยนะครับ
들이 도망치고 있잖 아.
เกมนี้มีเวอร์ชัน PC ผมว่าน่าจะภาพสวยมากๆนะครับ
먼 길 와. 링고르가 배 를 치 다니
โอเคมาถึงบอสตัวถัดไปนะครับเราก็ฟันปึ๊บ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 
이런 녀석들이 아닌
ปึ๊บ
녀석들이 몰려오고 있잖 아.
ตีครับ dash ฟัน dash ฟัน
어서 놈들 을 처리하자.
โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ของก็จะ drop เกมนี้ก็จะเป็นแนวคล้ายๆถ้าให้ผมพูดก็คือจะ Pay to win ระดับหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะ Pay to win ระดับหนึ่งยิ่งเติมยิ่งเก่งนะครับ แต่สายฟรีเล่นได้ไหมสายฟรีเล่นได้ครับ คุณสามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆ โดยให้คนที่มีพลังสูงๆ พาคุณลงดันไปด้วยนะฮะ เติบโตไปด้วยกันกับเขานั่นเองนะฮะ เกมนี้จะคล้ายๆกับเกมพวกจำพวกเกม Ragnarok อะไรพวกนี้นะฮะ คือเติมตีบวกพลังเพิ่มขึ้นนะครับ เล่นคล้ายๆกันนะฮะ และระบบเกมส่วนใหญ่ก็จะเน้นขายพวกกาชาพวกชุดอุปกรณ์นะครับ เอาล่ะ ผมพาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้ละกันสำหรับ เกม Draconia Saga นะครับ ที่จะเปิด CBT ในวันที่ 16 นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ ส่วนวันนี้ผม PWF Channel ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปของเกม Draconia Saga นะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ